แนะนำเว็บให้บริการเติมเกมออนไลน์นะครับ Go Online Shop นะครับ เติมเกม Marvel Super War โดยใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี หรือว่า ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับ เติมง่ายเติมถูกสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย บอกว่ามาจากช่อง Wachi ที เอช ของเราเนี่ยจะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษด้วย ยังไงอย่าลืมลองไปใช้บริการกันดูนะครับ ก่อนข้ามแบนก่อนนะครับ ก็ลงแรงก็น่าจะเอาน้องซูซานไปเล่นเลยเนาะใช่ไหม เพราะว่า win rate มันต่ำครับ เราจะเอาไปปั๊ม win rate ฮะ บอกเพื่อนเลยว่าจะเล่น เท่าไหร่วันเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะน่ารักชิบเป่งเลย อัตราการชนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเล่นไปแปดเกม โอ้ตายแล้ว แบนอะไร เพื่อนบอกอยากให้แบนแกบิด โอเค ได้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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อีกฝั่งเล่นไอหัวลูกชิ้นแน่เลยอ่ะน่านไง สวยแล้วหยาบแล้ว ไม่แบนมันกันนะครับ มันต้องโดนเลือกไปเล่นอยู่แล้วอะ ซับไปก่อนเงี้ยเหรอ ตายเนี่ย ขอมาด้วย เอาดิ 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 <laughs> มันเละแน่เลยวะเกมนี้แววมาแล้ววะอีกฝั่งแม่งหยิบเมสซิโอไปก่อนนี่แววมาแล้ววะเฮ้ย อุ๋งอุ๋งบอกวันนี้เล่นแคปเวลรอ skin ใหม่ เออ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เนาะ กัปตันมาเวลใช่ไหม ทีนี้บูบอกสองร้อยยี่สิบบาทไทยนะทุกคน เออ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ นี่แหละ skin ใหม่น้องซูซานนะใครยังไม่ เฮ้ย ไม่นะ <laughs> แม่งจะโดนแย่งเล่นด้วยเอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ไม่นะ เอ้า กูกดแรงอีกฝั่งก็ตัดตัวกูไปเล่นเฉยเลย อะไรของมันวะ เล่นเดอะติงแม่ง <laughs> จ่อยเลย จ่อยเลย นะครับ ใครกำลังมองหาเว็บเติมเงินราคาถูกนะครับ ลิงก์อยู่ในปักหมุดแล้วนะ อยู่ในปักหมุดเลยนะครับ เข้าไปใช้บริการกันนะ เฮ้ยโดนแย่งน้องสุสานไอ้บ้าเอ้ย อับดุลบอกเล่นม้าพี่ไม่เล่นนะครับ ผมเล่นม้าไม่เก่งครับ ไม่ค่อยได้เล่น เออ เล่นไม่เก่งด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย เอาไปเล่นเลยแรงไม่คุ้มแน่นอนนะ แตก ซับป่ะเรา ซับ ล่างแล้วกัน ชาโดว์เวลสิบห้าไปมานุกฟิลได้อยู่นะครับ ไปล่าเสื้อแบ็คแคทใส่คู่กับมีดแบ็ควิง แล้วฮิตเพิ่มไปก่อน รอสตรีมแรกเดี๋ยวเจอกันนะครับคุณวรวิทย์ ฮิตมันไม่ใช่ปัญหาดิผมตีโดนอยู่แล้วนะครับ ผมมี critical ด้วยอ่ะ เออเรื่องค่าฮิตนะนะ มานุกฟิลเหรอ อ๋อ ไอแถวแถวน้ำแข็งใช่ป่ะ มานุกฟิลเนี่ยพื้นที่น้ำแข็งใช่ไหม ผมว่าผมจะไปตอนร้อยยี่สิบอะครับ คุณวรวิทย์ไว้ค่อยว่ากัน เออว่าจะไปตอนร้อยยี่สิบทีเดียว นะครับ เพราะว่ามันเป็นมอนตีแรงอยู่ที่นั่นอ่ะ คือตอนนี้อยู่เป็น limit Nightmare ชิวๆไปก่อน แล้วอาจเดี๋ยวอาจจะไปลงแมกมาต่อ ไปเก็บตังค์ตังค์หมด อาจจะลงแมกมาไปตีนั่นแหละพวก Nightmare Terror ต่อหาเงินก่อน เงินไม่มีละ มีเกรฟ offlane เฮ้ยขวัญใจคนจนนี่หว่าฝั่งผม มีขวัญใจคนจนอยู่ด้วยฮะ ไม่รู้ทีมตรงข้ามมีใครบ้างนะ มีสไปเดอร์แมนทอ ปาดหน้าเค้กเป็นแบบนี้นี่เอง เออ โอ้ หมอแปลกไม่ยอมกดให้เราอะฮะ อีกฝั่งเอาไปเล่นเลย เสียดายจัง <laughs> แต่คือเอามาลงแรงไม่ค่อยชนะนะอย่างที่เห็นนะน้องซูซาน win rate แบงค์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับหนักมากเลย หนักไปทางแพ้หนักไปทางแพ้ก็จืดก็จืดเลย <coughs> สไปเดอร์แมนนะครับมีอ่ามิสเตอร์โอเขาเอาล้างล้าง buff มาเนาะล้าง buff มากันกับตันยกใช่ปะ มีล้าง buff กันกับตันยกนะฮะแล้วก็ปกตินะที่เหลือ เฮ้ยซูซานในฝั่งใช้อัมพาตครับ
Heroes attack!
เติมยังไงพี่ขายของหน่อยเฮ้ยเข้าไปเข้าไปในเพจเลย นะครับมีปักหมุดอยู่แล้วครับวิธีการเติมเงินเว็บนะครับเอออยู่ในเพจเลยอยู่ในเพจเลยฮะ โอ้ตายแน่ๆต้องบิงต้องบิงเดี๋ยวเสียชีวิตอ่ะอ่ะ ไอ้โค้งนี้มันหลบ recovery ไม่ได้เหรอวะกัปตันเราเข้าไปนู่นแล้วครับโอ้โหแม่งต้องตามไป backup กัปตันชิบหายแล้ว เหยียบโดนแล้วไปแล้วมาเสียบิงอีกหนึ่งคนสวยกัปตันว่าไงครับ ไม่ดีแล้วแหละพวกกูโดนทอซุปตายตรงนี้แหละ ไม่ดีแล้วแหละ ว่าไงกัปตันว่าไง ผมไม่เหยียบกัปตันผมไม่เหยียบผมไม่เหยียบกัปตันผมไม่เหยียบอ๋อชัดเลยเออ
K O.
กัปตันได้ buff กัปตันขึ้น jump pad ไปสไปเดอร์แมนตามมาทีบ
Retreat.
รอดอยู่มั้ง
Retreat.
รอดปะวะโอเค ผมเพิ่งไปตรงไหนครับเนี่ยอ่ะลงมาเล่นข้างล่างต่อสรุปเข้าไปแตกให้กัปตันเรียบร้อย เจิ้นเจิ้นเหยียบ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  เออเอาดิวะ ไหนตัวนี้มันขโมยตัวเราไปเล่นมันบังอาจขโมยตัวเราไปเล่นอืมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ วิชั่นขอดูดูเลยดิโอ้เออยิงมันเข้าไปฮะอย่างนั้นอย่างนั้นเอาให้ตายอีตัวน่ะเอาให้ตายอืมหมั่นไส้จริง <laughs> หมั่นไส้จริงสวัสดีคุณเป้ด้วยนะครับสู้ๆครับผมโอ้แองเจิลมันไม่ดีเลยว่ะ คือตั้งแต่แองเจิลมันปรับ skill โยนได้ไกลขึ้นนี่เขาตอดได้ด้วยนะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันหลบได้วะ
Assemble.
พอฮะ
Retreat.
สไปเดอร์แมนเข้าไป invade อยู่ข้างบนฮะได้ป่าวะน่ะ เช็คกัปตันนิดนึงครับอ่ากัปตันครบสอง buff level สี่ฮะถือว่าเล่นได้ละ อ่าแองเจิลกลับครับแองเจิลกลับครับแล้วน้องซูซานอยู่คนเดียวปะเนี่ย บี้ดิบี้ดิฮะไม่เนียนนะไม่เนียนไม่เนียนนะ เฮ้ยผมโดน slow ว่ะ เซ็งเลยอืมอดตีฟรี เก็บเวลอะไรงั้นเอาสี่เลย โดนครบอีหนูตายนะตายนะอย่าให้พี่มีเซตหนึ่งนะตาย นะ
Enemy hero missing.
อ่าเวนสไปเดอร์แมนมา อย่าให้พี่มีครบอย่าให้พี่มีครบพี่เอาตายเลยนะบอกแล้ว
Retreat.
เฮ้ยช่วยตูก่อนช่วยตูก่อนดิครับเออไหวอยู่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 เอ้ยโดนอันตีใส่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเออโอเคฮะได้คุ้มเลยฮะสองสามตัวเลย
An enemy hero has been defeated.
อย่าให้พี่มีครบพี่เอาตายบอกแล้วแย่งตัวกูไปเล่นเหรอแย่งตัวกูไปเล่นเหรอ <laughs> มันสู้เดอะทิงไม่ได้นะซูซานนะมันสู้เดอะทิงยากมากเลยนะ มันแบบตัวแม่งคนละเกมกันอะอยู่คนละเกมกันอะเดอะทิงกับซูซานอะ สวัสดีจากชัยครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีอุ้มด้วยครับ เฮ้ยตรงนี้มีทอกับเกรฟว่ะเล่นด้วยคนเด้ ปึ๊บ โดนเออหนึ่งทีอันนี้ก็เอาแล้วไปครับลงไปเลี้ยง อ่าวิชั่นต่อนะครับ น่าจะเจอซูซานแถวนี้นั่นไงสเตลมา ไม่เนียนเห็นอยู่ อ้าวตีไม่ถึงว่ะ นี่นะมาดิวะ มาดิอีหนูมาดิสู้เหรอสู้พี่เหรอสู้พี่เหรอฮะ สู้พี่เหรอสู้พี่เหรอน้องสู้พี่เหรอสู้พี่เหรอ <laughs> มามา อย่าให้เจออย่าให้เจอนี่ยังไม่ไม่มีเกาะเผานะ ถ้ามีนี่หนักกว่านี้อีกจะบอกให้ <laughs> สู้พี่เหรอสู้พี่เหรอ มีบ้านมัน เดี๋ยวสไปเดอร์แมนน่าจะมาช่วยเพื่อนนะครับเป็นมิเซโอมาก่อน คลิปยังไม่หมด แล้วหน่วยตีบ้านผมไม่ตีบ้านเลยอะอะไรวะเนี่ย
Enemy hero missing.
ตีบ้านนี่ครับ ทำอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ยิงบ้านดีๆมันแตกอะนะโอ้เซ็งเลย
Assemble.
I won't hit you any more than I have.
โอ้ร้านตีไม่มีด้วยอะ มันมีคนชอบมาเช็ค มันมีคนชอบมาเช็คให้เพื่อน คนชอบเช็คให้เพื่อนแล้วกูอยู่คนเดียวอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวดิเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้ง ซูซานอีกฝั่งจะแตกฮะ อันติมาแล้วมาแล้วมึงแตกไอหัวลูกชิ้นมึงแตกมึงแตกมึงโดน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 ข้างหลังใครอะ <laughs> ตายหมด ตายหมดอืมอย่าให้ดูอย่าให้ดู <coughs> ข้างบนอ๋อเก็บแล้วมาเติมเลนนะครับทอยฝั่งค่อนข้างฟรีนะ
An enemy turret has been destroyed.
แหละ ทันปะไม่มีรถน่าจะทันอยู่นะน่าจะทันอยู่ น่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่รถไม่มีรถไม่มี โอเคฮะไล่เข้าไป ขอบคุณเซตนะสิบห้าดวงครับผมขอบคุณมากเลยครับช่องแชทสักครู่นะฮะ อ่านของใครไม่ทันยังไงขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับไปย้อนอ่านนะเดี๋ยวจะกลับไปย้อนอ่านนะ ผมมีเกาะเผาแล้วอ่ะแม่งอันตรายมากเลย
An enemy hero has been defeated.
ป้อมตีโอ้เซ็งว่ะ
An ally hero has been defeated.
ได้ไหมเกรฟอย่างนั้นอย่างนั้นฮะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่าถอยฮะอย่าถอยฮะอย่างนั้นอย่างนั้น
Been
อย่างนั้นฮะไปแล้วมันสลับที่มายิงผมแน่เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันควงค้อนมันควงค้อนวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ตายวะเออ
Victory streak.
โปรเกมได้มีหนึ่งฮะแจมแจมกลับเลย วิชั่นผมไปไหนวะเนี่ยอยู่บ้านวะตายป่ะไม่รู้
Rampage.
ตายป่ะไม่รู้ เล่นตัวนอก meta โชว์หน่อยครับแตกเดียวเล่นตัวนอก meta ก็แตกเดียวที่ลงแรงนะสวัสดีดรวอยครับ พี่เขาจะห้าม stream เกมเกินสองชั่วโมงจริงแบบพี่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับข่าวเขาว่ามา งั้นหรอ
An enemy turret has been destroyed.
เห็นข่าวอยู่ว่าเขาจะไอเนี่ยเกี่ยวกันเหรอวะ <laughs> เห็นมีข่าวว่าทางพวกสื่อโซเชียลครับอ่า Facebook Twitter แล้วก็อะไรทั้งหลายเนี่ยจะโดนแบนเนาะโดนโดนแบนในพวกสื่อโฆษณาเพราะว่าแต่มันเป็นปัญหาของพวกไอ้นั่นมากกว่านะไม่เกี่ยวกับเรา นะ
An enemy hero has been defeated.
มันเป็นปัญหาอื่นอะ
An allied hero has been defeated.
มันเป็นปัญหาเกี่ยว กับพวกการเมืองมากกว่านะครับส่วนเรื่อง stream เกมสองชั่วโมงนี่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยตายตายตายกูตายกูตาย
Retreat. Assemble.
กูตายแน่ๆ
Attack.
รับรับหน่อยใครก็ได้รับหน่อยรับหน่อยเออไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ยโอ้ยเออแตกหนึ่งไอ้นั่นลงตรงนั้นโยนแท่งหินไปรอแตกหมด
Double K O.
คุณฝั่งเรามันโคตรดุเลยว่ะ โอ้โหไปนู่นเลยกัปตันยางดูออกไงอะ
Incredible! Victory streak.
มานี่มามานี่มามานี่มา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 เนี่ยมาดิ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 กูรับอยู่ก็มา ตายตายกูตายกูตาย เอ็งจะตั้งสติใส่แน่เอ้ยถอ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 ย
Retreat. An enemy turret has been destroyed.
เออรับ หน่อยนะฮะแหมเข้าไปสลึกเลยกัปตัน ขวัญใจคนจนนะขวัญใจคนจน ไปไหนต่อดีเราเดี๋ยวเราไปดันล่างก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อย teleport ไปหาเพื่อนแล้วกันนะ วันนี้รู้สึกบริเวณหน้าแสงดูน้อยกว่าวันก่อนเลยคิดไปเองเออผมเปิดไฟ น่าจะเปิดไฟเบาไปฮะเออน่าจะเปิดไฟเบาไปฮะแสบตาแสบตานะครับนิดนึงนะนิดนึงนะ เห็นให้ พี่แว่นไปประชุมอ๋อครับดรวอยเออเดี๋ยวไว้รอติดตามข่าวกันดูเนาะ
An allied hero has been defeated. Retreat.
ต้องช่วยฮะ
Assemble.
ต้องช่วยฮะโอ้โหไม่โดนชิบหายแล้ว เก็บสู้หน่อยดิสู้หน่อยดิเก็บสู้ได้เนี่ยเออ ไหลวะเฮ้ยมานี่มานี่โอ้โหมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวมันวิ่งเร็วมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวมันจะเล่นเกมให้ได้มันจะเล่นเกมให้ได้มันเฟี้ยวมันเฟี้ยวเฮ้ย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 กูตามไงวะเนี่ย โอ้เกมผมช่วยไม่ได้ว่ะ แล้ววิชันแม่งไม่ดูใจเพื่อนเลย วิชันมาเว้ยมาเว้ยมาก่อนมาก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้โหมันเอาผมแล้วเออสูไม่โดนด้วยมึงเอ้ย มารับเต็ม อึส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 กูตายตรงนี้แหละ กูตายตรงนี้แหละ เออ เฮ้ยหมอแปลกอันติโคตรสวยหมอแปลกอันติโคตรสวยผมยังไม่ตาย
Shut down. Nice assist.
มิสเต ริโอก็ยังไม่ตาย
An enemy hero has been defeated.
เช่นกันนะอันติอีกเจ็ดวิเหรอ รอตีกัน ตูตานมึงโดนเหยียบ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 แตกซะอีหนู แตกซะอีหนูอย่าให้เห็นเชียวตัวเนี้ยอย่าให้เห็นเชียวตัวเนี้ย
Shut down.
ตายว่ะสรุปไม่รอดฮะอ่าของซับผม ยังไม่มี
An enemy hero has been defeated.
ขึ้นของซับนะครับ ขึ้นของซับขึ้นของซับใส่อะไรวะเนี่ย item มั่วหมดเลย สวัสดีเดอะเด้งเฮดครับสวัสดีคุณวรพงษ์ด้วยครับสวัสดีเทปทูนะฮะเปิดเทอมแล้วอ่าครับผมใครเปิดเทอมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะนะจ๊ะสวยงามมากดูจัดเลยใช่แล้วฮะ
Attention.
นี่ผมเล่นเดอะ ทิงมันก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่นะ
Retreat.
win rate มันก็เยอะอยู่นะหกสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆป่ะเมื่อกี้
Assemble.
ก็คือแบบอีกฝั่งมันตบซูซานเราไปฮะเดือดเลยเดือดเลยอันนี้เดือดเลย
Assemble.
เดือดเลยอย่าให้เห็นเชียวนะซูซานเนี่ยอย่าให้เห็นเชียว <laughs> แย่งตัวเราไปเล่นในเดือดเลยเดือดเลย มันสู้เดอะ ทิงไม่ได้อะซูซานมันสู้เดอะ ทิงไม่ได้เลยนะอย่างที่เห็นสู้ยากมากเลย เฮ้ยใครวะน่ะกัปตันเฮ้ยกัปตันกัปตันไม่นะไม่นะไม่นะ
Attention. Assemble. Assemble. An ally hero has been defeated.
เอา กัปตันกู แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ยมีเกฟอยู่ข้างหลังแล้ววิชั่นอยู่ข้างบนโอ้ตายแล้ว ขอความเป็นทีมเวิร์กมากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยไอ้นี่มันวนมาตรงนี้ กูตาย แน่ๆอ้าวเจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์แตกไปหนู
Nice assist. Victory streak. Nice assist.
ฮึบไม่ถึงมันผล ใหญ่
An enemy hero has been defeated.
สวยเพื่อนได้ตรงนี้มีแองเจิลมั้งแป๊บ ดันป้อมมั้งก็ได้
Double K O. An enemy hero has been defeated.
ฝั่งผมตอนนี้มาเล่นกันแบบเล่นใครเล่นมันอ่ะมันไม่ค่อยออกมาช่วยกันนะเท่าที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้กัปตันก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะคนเดียวเลย โหดจัดกัปตันโหดจัด
An enemy turret has been destroyed.
ขึ้นอะไรวะชิ้นต่อไป โล่เหรอเออโล่ก็ได้หนาๆหน่อย
An enemy turret has been destroyed.
เจอกันหน่อยอีหนูเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
An enemy turret has been destroyed.
อุ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตายแล้วตายแล้วรับหน่อยรับหน่อย
Assemble.
<laughs> รับหน่อย มาซะเยอะเลย แหม
Hold on, I'll support you.
สวัสดีอาเคด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีสุวัสด์ครับ ซูซาน carry ดีไหมครับไม่ค่อยดีนะ ผมเคยไปเล่นแล้วว่ามันก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ ตัวมันกลางๆอ่ะซูซานต่อให้ไปเล่น
Assemble.
carry มันก็ยิงไม่ได้แรงอะไรครับแล้วเกราะน้อยด้วย คือถ้าเราไม่ขึ้นพลังเวทเลยเกราะมันก็จะน้อยๆหน่อยนะครับ มีคนเสียบิง อะไรเฮ้ยอะไรเอาไปทีเอาไปที หืมถึงสวย
Assemble. Shut down.
ถึงสวยอีหนูอย่าให้เห็นบอกแล้วว่าอย่าให้เห็นเกมนี้เราอ่ะพี่เอาตาย
Nice. Nice assist. Victory streak.
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าให้เห็นซูซานเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
สไปเดอร์แมนนะเมื่อกี้ สไปเดอร์แมนกลับไปเติม
An enemy hero has been defeated.
เลือดอยู่ ต้องดึงแขนดึงขากันก่อน ผมไม่ไหววะอยู่ต่อแล้วตายไม่คุ้มนะ ดูดิคือถ้าอยู่ต่อแล้วมันตายไม่คุ้มครับเดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักใหม่กัน
Retreat.
ธานอส quest อะไรอะธานอสควรใส่มณีควบคุมจิตใจหรือพลังดีครับแล้วแต่นะแต่ผมว่าใส่ ควบคุมดีกว่า
An enemy turret has been destroyed.
นะครับ จังหวะถ้าเราไปล้วงหลัง carry หรือว่าต่อยใครก็ตามมันถ้ามันโดนสองครั้งมันจะดูดไง เออมันจะดูดดูด
An enemy turret has been destroyed.
บังคับเขาเข้ามาไง เออสวัสดีประสิทธิโชคครับพี่เมื่อวานผมรอพี่ stream โนอย่างนานกำขอโทษด้วยครับขออภัยด้วยฮะแล็กเมื่อวานไม่ได้มาแอบเท คือมันเล่นไม่ค่อยถนัดครับเมื่อวานมันติดขาย skill ติดขาย skill นั่งคือสองจอไงจอหนึ่งขาย skill มันก็เลยเล่นไม่ค่อยถนัดครับ โอ้มีหนูบอกว่าอย่าให้เจออย่าให้เจออีหนูแตก
An allied hero has been defeated.
แตกไม่รอดไม่รอดอย่าคิดว่าจะรอด มันรอดว่ะมันไปไหนวะเนี่ยมันล่องหนโอ้โหหาไม่เจอ
Nice assist.
เฮ้ย
An enemy hero has been defeated.
สู้เหรอมา ผ้าคลุมแดงคิดว่า เท่มากอะเราใส่
An allied hero has been defeated.
ผ้าคลุมแดงคิดว่าเท่เหรอคิดว่าเท่เหรอวะคิดว่าเท่เหรอวะ
An allied hero has been defeated.
มาดิวะ มาดิวะโอ้โหซูซานไม่ลุมดิไม่ลุมดิ
Retreat.
มึงคิดว่าเท่เหรอมึงใส่ผ้าคลุมแดงอะมึงคิดว่ามึงเท่เหรอมาดิวะมาดิวะ <laughs> มันหนีไปนู่นแล้วไม่เอา มานี่มานี่เหยียบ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  เออเออเอ้ย ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเออได้อยู่เออมาดิ
You've been defeated.
วะ
An enemy hero has been defeated.
พี่อะไรวะค่าโทรไม่ได้ว่ะอ่อนแอจังวะเราใส่อะไรดีวะเนี่ย อื
An allied turret has been destroyed.
มมันก็ต้องมีเข็มขัดเลือดแหละนะครับเลือดเดอะติง โอ้ซูซานล่องหนว่ะซูซานไม่ตายว่ะเมื่อกี้ โคตรเซ็งเลยอะ <coughs>
Attack Leviathan!
ระดับที่อะไรอะได้ skin น้องซูซานแน่ๆเลย เราจะชนะเขาไหมวะเรายำเขาขนาดเนี้ยมันต้องชนะนะมันต้องแพ้ไม่ได้เนี่ย สวัสดีมาลิด้วยครับสวัสดีครับเฮ้ยน้องมาลินี่นะ <laughs> น้องมาลิสวัสดีครับ เฮ้ยตรงนี้ใส่กันแล้วตรงนี้ใส่กันแล้ว ผมยังไม่เกิดผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วไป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 เห็นว่าซูซานมันอยู่แถวนี้เจอแองเจิลด่านหนึ่งซูซานกำลัง
Assemble.
warp ไม่ทัน
Enemy hero has been defeated.
เอาทันว่ะเสร็จอีหนูงี้มเสร็จมานี่มึงอย่าหนี เออนี่แย่งตัวกูเล่น เหรอแย่งตัวกูเล่นเหรออย่าให้เจอเชียวอย่าให้เจอเชียวตายตายกูตายแหละ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโคตรโยนอ่ะโคตรโยนเลยช็อตเนี้ยโคตรโยนเลย
Enemy hero has been defeated. You've been defeated.
เพื่อนได้มาสองคนนะครับได้สไปเดอร์แมนมาด้วยนะไม่รู้ไปได้ตรงไหนนะฮะเราได้ซูซานมาไม่เป็นไรแค่นี้ก็เอาแล้วแค่นี้ก็เอาแล้ว <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาดูกันอยู่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้นะครับผมเคยเจอซูซานหายตัว
Nice assist. Assemble. Enemy hero has been defeated.
อะไรอะหายตัวนิ่งอย่างแรง คือ passive เขานะครับเวลาเขาหายตัวแล้วเขาโจมตีออกมามันจะแรงที
Nice assist. Attack.
นึงมันจะแรงทีนึงไงนะฮะ
Double K O.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Victory streak. An enemy turret has been
Assemble.
ผมเปิดไฟใส่หน้าเบาไปใช่ไหมจบแล้วมั้ง
destroyed. Nice assist.
จบแล้ว
Triple K O.
ไงล่ะซูซานอีกฝั่งโดบิเจ็ดโดบิเจ็ดเอ อโดบิเจ็ด
Quadra K O.
<coughs> คือถ้าเราเล่นเองแล้วอีกฝั่งเขาหยิบ The Thing มาสภาพมันก็จะไม่ต่างกันนะครับแล้วก็จะโดน The Thing อีกฝั่งฆ่ารัวๆเหมือนกันนะ ตัวมันสู้กันไม่ได้เลยอะอย่างที่เห็นเลยนะ <coughs> เป็นซับเหมือนกันอะแต่แม่งแบบสู้กันไม่ได้อะตัวมันสู้กันไม่ได้เลย อุ๊ย ได้แหละ <coughs> โยนขนาดนี้ได้ เอ็ม วี พี ว่ะโอ้โห นี่ทีมเรานี่ถึงถึงขนาดต้องให้ผมแบกแล้วเหรอครับเนี่ย เกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมโฟกัสฆ่าแค่ซูซานคนเดียวเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์น่ะ เดินไล่บี้แต่ซูซานเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี้ยอะไรครับเนี่ย อ่ะดู damage กันก่อนนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามเป็นมิสทริโอนะครับ แรงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเขาเล่นดีนะเขาเล่นดีนะ Say my name ใช่ไหม ฝั่งเราเป็นคอวัสเกปครับทำไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วิชั่นทำมา ยี่สิบสาม นะฮะอ่ะดู item มีใครอยากเห็นของใครไหม มีใครใส่อะไรแปลกๆไหม พอ offlane ก็ใส่ของปกตินะครับ มีอะไรอีก อืม ปกติหมดนะ ไม่มีใครใส่อะไรแปลกๆนะครับ ฝั่งเราไม่เป็นอ่า ฝั่งเราไม่ได้ใส่ตัดฮิวเลยนะครับ เออ ฝั่งตรงข้ามก็มีตัวเด้งเลือดตัวเดียวเป็นทอ แล้วก็แองเจิลที่เพิ่งใส่ดูดเลือดมาช่วงท้ายๆใช่ปะฝั่งเราไม่มีตัดฮิวนะ หมอแปลกไม่ได้ขึ้นด้วยนะ หมอแปลกไม่ได้ใส่ฮิวน้ำแข็งด้วย ประมาณนี้นะครับ ไปแค้นมาจากไหนเนี่ย <laughs> มันแย่งตัวเราเล่น <laughs> มันแย่งตัวเราเล่น